สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้คอหมูและกะซี่โครงหมูนะครับ มาประมาณ 2 กิโลนะครับ ผมก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาบั้งอิหยังเรียบร้อยนะครับ ซี่โครงก็จะเป็นลอกพังผืดตรงกระดูกออกนะครับ มันจั่งหมักเข้าเครื่องดีนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าขั้นการทำกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราเอาคอหมูนะครับ เอาส้อมแทงครับ เพื่อเวลาหมักน้ำหมักมันสิได้เข้าเนื้อ แล้วก็มีรสชาติอร่อยนะครับ ซี่โครงก็ทำเช่นกันนะครับ แทงไปครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ให้มันครบครับผม ต่อไปเฮามาเฮ็ดน้ำหมักกันครับ เป็นสามเกลอนะครับ พริกไทย กระเทียม รากผักชี โขลกหยาบนะครับผม เติมลงไปครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ และก็น้ำปลานะครับ ซอสฝาเขียวสัก 2 ทัพพีครับผม กะเอาครับ ค่อยปรุงครับ ตามด้วยผงนัวครับ ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่นะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยสัก 2 ทัพพีครับผม ตามด้วยนมข้นขาวนะครับ คาร์เนชั่นนะครับ เพิ่มความหอมมันนะครับ นี่ครับ คนๆ ให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ คนไปกะซิมเบิ่งนะครับ เฮาอยากได้รสชาติออกหวานหลาย หรือว่ามีเค็มนำ แล้วมีหวานน้อย เฮากะแต่งเติมลงไปนะครับ ผมก็สิใส่น้ำลงไปจักหน่อยหนึ่งครับ คนครับ ให้มันเข้ากันครับ พอน้ำหมักเฮาได้ที่แล้วครับ เฮาก็ใส่พวกคอหมูซี่โครงลงไปนะครับผม ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ สัก 2 ทัพพีครับ เพิ่มความฉ่ำนะครับ เวลาย่างมันจะบ่แห้งกระด้างนะครับ ขออนุญาตใส่มือคั้นนะครับ มันยังเข้าเครื่องดีนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดมาอย่างดีเลยครับ มือนะครับผม หลังจากคั้นเข้าเครื่องกันดีแล้วก็จะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ค่อยเอามาย่าง หรือว่าไผมีเวลาก็ 2-3 ชั่วโมง หรือข้ามมื้อไปเลยก็ได้ แฮ่งดีครับ แฮ่งสิเข้าเครื่องนัวแซ่บขนาดครับผม มาครับ เฮาก็เอามาย่างครับ ได้เวลาแล้วนะครับผม ผมก็จะปล่อยให้เพื่อนเบิ่งนะครับ พอย่างออกมาแล้วมันบ่ค่อยดีปานใดครับ ไฟลุกครับ มือย่างนี่คาแต่ฝอยครับ ผมออกไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปซื้อของนะครับ ย่างกลับมาเห็นไฟลุกเบิ่มๆ แล้วครับ ก็บ่ยกออกจากอันนี้นะครับ แต่ว่าก็โอเคครับ พอได้ครับ สีสันพอได้ครับ นี่ครับ ก็จะฉ่ำๆ แบบนี้นะครับผม ต่อไปซี่โครงครับ นี่ครับ ซี่โครงก็สวยๆ ครับ เอาแต่สูตรหมักไปก็พอครับ มันอร่อยดีครับ เอาไปย่างกับเตาอบความร้อน หรือว่าอบปี๊บอบหยังก็ว่ากันไปครับ นี่ครับ สีสันกับแจ่วแซ่บๆ